สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ในชีวิตหลายครั้งความกดดันรอบด้านทำให้เราต้องตัดสินใจรีบทำอะไรบางอย่าง เพราะเรานิ่งเงียบรอไม่ไหว แม้เราจะรู้ว่าต้องรอ แต่เรากลับพาตัวเองไปในพื้นที่ที่ไม่ควรทำอะไรที่ต้องรออยู่ พี่น้องครับ ถ้าไม่รอนั่นหมายความว่าเราจะเริ่มพังแล้วนะครับ พระธรรม1 ซามูเอลบทที่ 13 ข้อ 12 ข้าพเจ้าจึงว่า บัดนี้พวกฟีลิสเตียจะยกมารบกับข้าพเจ้าที่กิลกาล และข้าพเจ้ายังไม่ได้ทูลวิงวอนเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ ข้าพเจ้าจึงบังคับตัวเองขึ้นไปถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัว พี่น้องครับ สถานการณ์มันบีบคั้นมากๆ แม้ว่าซาอูลรู้ว่าต้องรอซามูเอล ในพระราชของพระเจ้าใช้คำว่าข้าพเจ้าจึงบังคับตัวเอง แสดงว่าเขาขึ้นไปด้วยความลังเล ด้วยความกลัว สับสน แต่เพราะเขาเป็นผู้นำที่ต้องควบคุมสถานการณ์ และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือซาอูลกลับเสียมากกว่าได้ เพราะคิดว่าเขาสามารถควบคุมได้ พี่น้องครับ ในสายพระเนตรของพระเจ้า การไม่ยอมรอคือการไม่ไว้วางใจในพระองค์นะครับ พี่น้องครับ ความเชื่อและความไว้วางใจแท้ จะถูกพิสูจน์ในตอนที่เราต้องรอนะครับ พี่น้องครับ ขอให้เราจะรอและสอบผ่าน เพื่อจะรู้ว่าเราเป็นของแท้ของพระเจ้านะครับ พระธรรม1 ซามูเอลบทที่ 13 ข้อ 13 และซามูเอลทูลซาอูลว่า ท่านได้ทำการที่โง่เขลา ท่านไม่ได้รักษาพระบัญชาของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านซึ่งพระองค์ทรงบัญชาท่านไว้ เพราะพระยาเวห์จะได้ทรงสถาปนาราชอาณาจักรของท่านเหนืออิสราเอลตลอดไป พี่น้องครับซามูเอลว่ากล่าวซาอูลว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นการโง่เขลา เพราะซาอูลไม่ได้ใส่ใจระวังรักษาที่จะทำตามคำสั่งของพระเจ้า พี่น้องครับ การยำเกรงเชื่อฟังพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญา พี่น้องครับ ความโง่เขลาสำหรับพระเจ้าไม่ใช่เรื่องความไม่รู้ มันคือการรู้แต่ไม่ยอมทำตามไม่ยอมเชื่อฟัง พี่น้องครับ พระพรของพระเจ้าไม่ได้อยู่ที่การเริ่มต้นดี แต่พระพรของพระเจ้าอยู่ที่การใส่ใจระวังรักษาที่จะทำตามคำสั่งของพระเจ้านะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อ7 อย่าคิดว่าตนมีปัญญา จงยำเกรงพระยาเวห์และจงหันจากความชั่วร้าย พี่น้องครับ ขอให้เรื่องราวในวันนี้จะนำให้เราพิสูจน์ตัวเองว่าเราเป็นของแท้ของพระเจ้า ด้วยการรอคอยอย่างอดทนในความเชื่อและด้วยความไว้วางใจในพระเจ้า อย่าวางใจในความรอบรู้และกำลังของตัวเอง แต่จงวางใจในพระเจ้านะครับ แม้ว่าสถานการณ์จะกดดันสุดๆ ขอให้เราจะเชื่อฟังจนเป็นผู้รับพระพรของพระเจ้า ด้วยการใส่ใจระวังรักษาทุกถ้อยคำที่พระเจ้าสั่งไว้ทุกประการนะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เลือกเรามาเป็นของพระองค์ผ่านการเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้า และเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มาสถิตอยู่ในเรา พระเจ้าค่ะด้วยความรักพระองค์และการเชื่อฟังพระองค์ทุกประการขอทรงโปรดนำให้เราจะรู้จักการรอคอย ขอทรงโปรดนำให้เราสอบผ่านเราจะพิสูจน์ว่าเราเป็นของแท้ของพระองค์ด้วยการอดทนรอคอยด้วยความเชื่อและความไว้วางใจในพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าที่ชีวิตเราเริ่มต้นอย่างดีในพระเยซูคริสต์แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะจบอย่างดีด้วยแต่คือเราจะเชื่อฟังพระองค์ทุกประการจนกว่าชีวิตของเราจะหาไม่ขอพระวิญญาณพระองค์จะเตือนเราในวันที่เราพึ่งพากำลังและความรอบรู้ของตัวเอง เราจะกลับมาพึ่งพาในพระคุณความรักของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะมีสายตาที่หลากแหลมที่จะมองเห็นและเชื่อฟังการทรงนำของพระองค์เสมอ ขอพระเจ้าเมตตาและด้วยพระเจ้าค่ะที่ฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี่ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ